สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้เชฟเฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้
ทอดครับ
สายเชฟหันหน้ามาเบิ่งดู เชฟเป็นหน้าตาจั่งใด
ก็อยู่แล้วอะครับ หล่อเกิน
เชฟจะทอดปลานะครับมื้อนี้ ทอดปลากระสูบนะครับ หั่นนะครับ ตอนนี้กำลังหั่น
ตายไปให้บ้านตะเบิ่งได้พี่ยัง เบิ่งคักเท่านั้น
หั่น
ไปหาปลาอยู่อุบลพุ่น
ขยับไปอีกจักหน่อย เอาทีไร หั่นนี่เพื่อเฮ็ดหยังนี่ เพื่อ
เพื่อให้ก้างมันบ่แข็งครับ
อ๋อ สาเหตุที่การหั่นนี่นะ
ครับ ให้มันหักเป็นท่อนเป็นท่อนนั่นนะครับ มันจั่งบ่ได้อันนะ เป็นตรงเลย อิหยังกว่าเว้าผิด เอาไปขูดเกล็ดวะ
เฮาจะเฮ็ดหยังกินแหน่มื้อนี้
ทอดตำบักหุ่ง
ทอดปลากับตำบักหุ่ง อ้าว ตอนนี้กำลังหั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเอารอให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ในการทอด การอิหยัง การหาอยากหากิน การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ทอดปลากระสูบนะครับ อ้าว เชฟเป็นหยังต่อครับ บัดนี้ครับ จากเฮาหั่นแล้ว
หมักรสดี
ใส่หยัง รสดีบ่
รสดีครับ ใส่ครับ ใส่
ใส่รสดี
ครับ ซาวไปเรื่อยๆครับ
หมักไปเรื่อยๆครับ
หมักไปครับ นี่ครับ ขยุ่ม ขยุ่มไปครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอาไปค้างน้ำมันก่อนนะครับ เด้อ ไปเบิ่งน้ำมันเลยครับ ได้แล้ว เสร็จแล้วครับ ล้างมือก่อนนะครับ หอม
หลังจากทำการทอดนะครับ
โอ้ยเห็นมาเหลือ
ตกเองคิดเองครับ หาอยากหากินแบบบ้านๆบ่ต้องซื้อไผครับ อาหารมีตามห้วยตาม ฮ่องครับ ทอดนะครับเลี้ยงไว้นะครับ
เอาไปห้างมันนำ
ทอดปลา นะครับ ปลาไว้สักพักนะครับ ประมาณ5 นาทีนะครับเราจึงจะมาพลิกด้านอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
ใส่บวงลงมากินนี่ก็ได้
ครับเดี๋ยวกลับมาพลิกอีกเทื่อหนึ่งนะครับเราจะไปตำบักหุ่งก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังทอดเริ่มสุกกันนะครับ
เอาให้มันโอ่ง มันเป็นพอดี
ทอดปลากระห่อกำลัง เริ่มสุกแล้วครับตักใส่จานแล้วครับ ชิมเบิ่งครับ
ครับ
ขาดยัง ขาดยังล่ะนี่
ไปเลยครับ
ใส่ปลาแดกอีกบ่ครับ เปรี้ยวพอแล้วบ่
เอาเปรี้ยวซะอีก
เอาบักสัง
ใส่ซีมก่อนเดี๋ยวตำเหยาะๆมึงดู สิซีมเองนี่
บ่ได้จะแตกแล้วบัดนี้
หิวข้าวแล้วพี่น้อง
พอแล้วครับ
ก็พยากรณ์ว่านำบ่ที่โทรศัพท์ที่เก่าหันเท่งให้เงี้ยนี่ ทุกจ้า บ่
ผสมพริกเลยพอแล้วมันคือ
เอาเบิดเลยบ่
บอลเลย
เอาเบิดหันน่ะ เอ้า
ลงตัวสี
บักอันนั้นก็ได้ กับหัวกันน่ะ เชื่อก็บอกมันตกปรับ
เดี๋ยวบัดพ่อ เนาะเข้าไปบัด
เนาะตา
หาซิมอย่างเดียว
โอ้ มาจวดขนาดเท่าไหร่
ตักเต็มๆ บ่วงเลย สิเบิ่ง สิเบิ่งน้ำ แต่ละปลาตัวนี้ค่ะ
เตรียมนะครับ เตรียมสถานที่นะครับ เตรียมสถานที่แล้วครับ พี่น้องเฮา ทอดปลาก็เต็มถาดครับ
ละเอียดแล้ว
พี่น้องผม
อ่ะ ไป
เฮ้ย สุดยอดครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับ พี่น้อง เอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ ฝากติดตามให้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ ขอบคุณครับ
ทำต้นแน่ ต้นอาปากตักเก็บรวมก่อน ได้แต่บ่ปาก
ยัง
ค่อยบ่ได้โห่งบอกเจ้า
เออ มาพี่น้องมา กำลังสุก กำลังสุก งับเข้าไป มับเข้าให้
นี่บักหำ
คำนี้เป็นจะได้คำนี้ งับเข้าให้ครับ งับเข้าให้ครับ โอเคครับพี่น้อง